สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนลคลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญที่ทางช่องจัดเก็บ นะครับ เก็บเพื่อรอราคาในอนาคตข้างหน้า นะครับ เป็นเหรียญชนิด1 บาท ทั้งพระเศียรใหญ่ทั้งพระเศียรเล็ก ทั้ง รัชกาล ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งพระเศียรใหญ่ทั้งพระเศียรเล็กนะครับ ที่มีลักษณะความแปลก นะครับ ความผิดปกตินะครับเหรียญทั้งหมดนี้ทางช่องสมาคมชาแนลเห็นความผิดปกตินะครับ คิดว่า น่าจะมีราคาในอนาคต ทางช่องก็เลยเก็บนะครับ คลิปนี้ก็เอามา แนะนำให้ข้อมูล ให้เพื่อนๆได้รู้จักว่าทางช่องของเราเก็บเหรียญแบบไหนอย่างไรนะครับ เก็บทำไมเก็บ ด้วยความชอบส่วนตัว แล้วก็ ความเชื่อส่วนตัวในอนาคตข้างหน้า คิดว่า นักสะสม จะประกาศรับซื้อนะครับ ก็เลยเก็บ นะครับ ก็อยากจะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ อยากจะเก็บเหรียญก็แนะนำให้เก็บเหรียญที่มีความแปลกนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมข้อมูลเหรียญทั้ง 6 เหรียญนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนลอีกเหมือนเคย นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่สะสมเหรียญที่เก็บนะครับ เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญ1 บาท นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับของรัชกาลที่ 9นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยซูม แสงก็ปรับไม่ได้ ก็เลยไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัย นะครับ ก็จะพยายามให้เห็นจุด ที่มีความผิดปกตินะครับ ถ้าไม่เห็นความผิดปกติของเหรียญก็จะอธิบายไม่ได้ เพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจ นะครับ ก็ค่อยๆนะครับค่อยๆชมไป ใกล้แล้ว เหรียญนี้นะครับก็จะมี ความผิดปกติอยู่ที่ ท้ายทอย นะครับ ตรงท้ายทอยนี่จะมี ความผิดกับปกติก็คือมีหนามจะเป็นแบบหนามเป็นเส้น แหลมๆออกมานะครับ จะมีเป็นเส้นแหลมๆออกมา จากท้ายทอย นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ทำคลิปนี่ทำไมมันชัดเจน ตอนทำคลิปนี่ไม่ชัดเจนเลย แบบนี้ก็จะเชื่อไหมนี่ ขายขี้หน้าเหลือเกินเลย ก็ต้องขออภัยนะครับ ทางเราก็จะพัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเห็นแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่เห็นเยอะ นะครับ นี่คือความผิดปกติของเหรียญ ที่ทางช่องของเราจัดเก็บ เป็น หนามแหลมเป็นเส้นแหลมๆที่ออกมาจากท้ายทอยนะครับ ก็ ใต้ตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่9นะครับ นี่คือจุดความแปลกของเหรียญ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2534 ก็จะมีอยู่3เหรียญนะครับ ช่องสมาคมชาแนล ที่ สะสมไว้ เพื่อรอราคา จะมีอยู่3เหรียญลักษณะเหมือนกันอย่างนี้แหละนะครับ หามาทั้งหมด2ปี ได้3เหรียญ เหรียญที่2นะครับ ก็จะเป็น เหรียญพระเศียรใหญ่ ของ รัชกาลที่9นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีเส้นเหมือนกันนะครับ เส้นหลังยอดเจดีย์วัด นะครับ ทะลุผ่านยอดเจดีย์วัดมาถึงเลขหนึ่งทะลุเลขหนึ่ง นะครับ ทะลุเลขหนึ่ง ก็สวยงามนะครับ มีเหรียญเดียวลักษณะแบบนี้นะครับ มีเหรียญเดียว ไม่รู้ว่าใครมีบ้าง ใครพบเจอ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ช่องสมาคมชาแนลมีเหรียญเดียว นะครับ คาดว่าแปลกแบบนี้น่าจะมีราคาในอนาคต ก็เลยเก็บ ทั้งสองเหรียญ นะครับ เหรียญที่3ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2556 นะครับ เนี่ยความแปลกของเหรียญนี้ก็อยู่ บนพระเศียร อยู่บนเส้นผม นะครับ พูดภาษาพื้นบ้านบ้างนะครับ ก็ส่วนมากก็ถนัดภาษาพื้นบ้านนะครับ ก็ต้องขออภัยกับครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ เหรียญแปลก ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ อยู่บนศีรษะ อยู่บนเส้นผมของรัชกาลที่9ที่เป็นเหมือนตัวหนอน นะครับ เป็นเหรียญที่ มีความแปลกไม่เหมือน เหรียญอื่นๆก็เลยต้องเก็บ นะครับส่วนเหรียญนี้ ก็เป็น บล็อกเคลื่อน นะครับ บล็อกเคลื่อน พิมพ์ผิดพลาดนะครับ อาจจะ เป็นสองขอบ นะครับนี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น แบบนี้ นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ด้านข้าง ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2552 นะครับ แบบนี้ก็น่าเก็บ นะครับเหรียญต่อไป ก็เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นบล็อกเคลื่อนนิดๆนะครับเนี่ยตรงหัวแม่มือเนี่ยตรงนี้นะครับ เหรียญที่ พิมพ์ผิดพลาดในลักษณะบล็อกเคลื่อนจะเป็นเหมือนกัน ขอบจะไม่มีฟันเฟือง นะครับขอบจะไม่มีฟันเฟือง จะเป็นขอบโล้น ใน ตามความเป็นจริงแล้วขอบจะมีฟันเฟืองแบบเหรียญธรรมดาแบบนี้ นะครับเหรียญปกติแบบนี้จะมีฟันเฟือง นะครับ เหรียญบล็อกเคลื่อนจะไม่มีฟันเฟือง นะครับ นี่ก็คือ เป็นเหรียญที่ช่องของเราเก็บสะสมเพื่อรอราคาอนาคตข้างหน้า นะครับ นี่ก็บล็อกเคลื่อนนิดๆนะครับ สองขอบเช่นกัน นะครับถ้า สัมผัสแบบนี้นะครับ จะติดมือ ขอบจะติดมือนะครับ ขอบจะติดมือ นะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ มีความผิดปกติ ที่ทางช่องของเราเก็บนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญนี้ ก็จะเป็นเหรียญที่ ขอบแหว่ง นะครับเป็นเหรียญขอบแหว่ง เหรียญขอบแหว่งนี้เกิดขึ้นได้ทุกเหรียญทุกปีพ.ศ.ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นชนิด1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท เกิดขึ้นตาม ขอบของแต่ละชนิด ทุกเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เหรียญขอบแหว่งแบบนี้ มีช่องแนะนำให้เก็บนะครับ ช่องแนะนำให้เก็บ เขาบอกว่า ถ้าช่องเขาแนะนำ ให้เก็บ ในอนาคตเขารับซื้อแน่นอน ช่องสมาคมชาแนลก็พบเจอเหรียญ10ของรัชกาลที่10ปีพ.ศ. 61 1เหรียญไม่ได้เก็บไว้ ใช้ไปนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งเหรียญ1 บาท 4-5 เหรียญ นะครับ ที่พบเจอก็ไม่ได้เก็บนะครับเพราะพบเจอก่อนที่จะได้ติดตามคลิปช่องที่เขาแนะนำให้เก็บนะครับ เหรียญนี้ ก็ต้องเก็บแหละครับ เพราะว่ามีช่องเขาแนะนำให้เก็บนะครับ คิดว่าเขาจะประกาศรับซื้อจริง เพราะว่าช่องนี้ เขาซื้อจริง นะครับ เป็นพ่อค้าซื้อมาขายไป ครับก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับสำหรับเหรียญที่ทางช่อง ของเราได้เก็บ สะสมเพื่อรอราคาในอนาคตข้างหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ